สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิตก็สิมาเว้าเรื่อง อ่า ผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะ ผู้สูงอายุกับอาหาร มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องผู้สูงอายุนี่ ความสำคัญของอาหารมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ เว้าถึงว่าความอาหา ความสำคัญของอาหารยามมื้อเช้านี่บ่จำเป็นต้องผู้สูงอายุเดะ บ่ว่าเด็กน้อยหรือวัยทำงาน วัยทำงานควรสิกินทุกคน คันเรากินกาแฟอย่างเดียวนี่มันเฮ็ดให้เรา อ่า มันเฮ็ดให้เราแบบว่า มันต้องกินข้าวอะเนาะ มันเฮ็ดให้เราคล้ายคล้ายกับว่าเป็นพฤติกรรมที่บ่ดีเนาะ คล้ายคล้ายกับว่ากินกาแฟกับ อ่า พวกขนม ขนมที่เขาเจ้า เฮ็ดขึ้นมาน่ะ เราต้องควรกินข้าวต้ม กินข้าวต้ม กินข้าวต้มหมู กินข้าวต้มปลา กินข้าวต้มหยังจั่งซี้ ความสำคัญของอาหารยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าเราสิกินกับอิหยังก็ได้ขอให้เป็นข้าว มื้อนี้สิเว้าทั่วไปเรื่องความสำคัญของอาหารมื้อเช้า แต่เน้นผู้สูงอายุนำเด้อค่ะเด้อ ผู้สูงอายุนี่การดูแลเจ้าของสำคัญหลายเดะ เรามาฟังว่าการบ่กินอาหารยามมื้อเช้ามันสิเป็นอิหยังแหน่ เป็นเหตุ เป็นเหตุพื้นฐานที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยที่เรามองข้ามไป ที่บ่ ถ้าบ่กินอาหารยามมื้อเช้านี่ คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เคยปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คนเราสิคิดว่าเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมากาแฟแก้วเดียวกับขนมปัง เป็นพฤติกรรมที่บ่ถูกเด้อค่ะเด้อ ต้องเห็นความสำคัญของการกินอาหารยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ อาหารมื้อเช้าเป็นอาหารมื้อที่สำคัญที่สุด เป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยค่ะเดะ ที่ร่างกายต้องการสารอาหารในช่วงเวลา เจ็ดถึงเก้าโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าร่างกายเราต้องการอาหาร ยายจิตเว้าไปแล้วเที่ยวหนึ่งเนาะ การถ่ายยามมื้อเช้าสำคัญจั่งใดก็เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนี่ล่ะค่ะ <coughs> ระหว่าง ระหว่างเวลาที่สมองและใบหน้าของคนเราต้องการเลือดและออกซิเจน เป็นอาหารบำรุงส่งไปเลี้ยงสมอง ถ้าไม่กินข้าวเช้าก็จะไม่มีเลือดมารับออก ก็จะไม่มีเลือดมารับออกซิเจน ส่งขึ้นไปเลี้ยงสมอง เพราะสมองต้องการอะมิโนไปบำรุงเซลล์สมอง ต้องการกรดอะมิโนไป อ่า บำรุงเซลล์สมองไหมคะ เพราะสมองต้องการกรดอะมิโนไปบำรุงเซลล์สมอง รวมถึงวิตามิน บี หนึ่ง และวิตามิน บี สิบสอง มื้อเช้าถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ควรกินสูตรโยเกิร์ต โยเกิร์ตบวกนมบวกน้ำผึ้งหรือกล้วยหนึ่งลูกแล้วก็มะนาว แต่ว่าเรากินข้าวเช้านั่นล่ะดีเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเช้าดีที่สุด การบ่กินอาหารยามมื้อเช้านี่เฮ็ดให้เราเป็นหลายอย่าง เป็นได้หลายอย่างนะค่ะ เป็นพฤติกรรมที่บ่ดีแล้วก็มีโรคเกิดขึ้นได้หลายอย่างจากการกินอาหาร จากเราบ่ยอมกินอาหารยามมื้อเช้า เพราะว่าเราสิบ่มีอาหารไปเลี้ยงสมองเราเลยเดะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกินอาหารยามมื้อเช้า โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ยายจิตขอแนะนำกินอาหารยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ กินข้าวต้ม กิน อย่าให้ร่างกายเราขาดสารอาหาร เพราะว่าเรามัน อ่า สึกหรอ มัน ร่างกายของเรามันสึกหรอไปคุมื้อคุมื้ออยู่แล้ว ต้องเห็นความสำคัญ ความสำคัญของอาหารมื้อเช้านี่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นบอกว่าการบ่กินอาหารยามมื้อเช้า ทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เป็นเหตุพื้นฐานที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วย มันเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไป ข้ามไปเดะ ในคือสถาน ก็อย่ามันเถาะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เป็นเด้อค่ะเด้อ เป็น อย่าลืม กินอาหารเช้าทุกวัน อาหารเช้า กินข้าวต้มก็ได้ สาระเล็กๆน้อยๆมื้อนี้สำหรับผู้สูงอายุมีเท่านี้ค่ะ มีเรื่องบ่ถ่ายกับเรื่องต้องกินข้าวเช้า มาฟังสาระเล็กๆน้อยๆจากผู้สูงอายุเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นยายจิตตาก็สิไปวัด โอ้ บ่แม่น มื้อนี้จิตตาบ่ได้ไปวัด เพราะว่าต้องไปโรงบาลหมอนัด อย่าลืมกินอาหารเช้าเด้อค่ะเด้อ ถ่ายทุกเช้า กินอาหารทุกเช้า อย่าลืม โดยมากยายจิตสิเน้นเรื่องผู้สูงอายุ การปฏิบัติตัวของผู้สูงอายุ เพราะว่าห่างไกลการเจ็บป่วย บ่แม่นว่าเราสิท่ารอพึ่งหมอตลอดเวลาเดะ เราพึ่งเรา แค่นี้ค่ะ มื้ออื่นเว้าใหม่ สาระเล็กๆน้อยๆของผู้เฒ่า บ่มี อ่า บ้านเราเอิ้นว่าบ่มี บ่มีวิชาการอิหยังมากมาย แต่ว่าอาศัยว่าความเป็นอยู่ของเราทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยมาจากคนนั้นเว้าแหน่ คนนี้เว้าแหน่ ปีเล็กๆน้อยๆที่เราได้จากการไป อ่า โรงบาลแหน่ ไปนั่นไปนี่แหน่ เก็บมาเว้าให้คนฟัง เป็นหลักปฏิบัติว่าหั้นบ่ขี้ยามมื้อเช้ามันเป็นจั่งใด หั้นบ่กินอาหารยามมื้อเช้ามันเป็นจั่งใด เป็นเล็กเล็กน้อยน้อยที่เราควรอย่าลืมมัน อย่าลืม หั้นเราตื่นขึ้นมาเช้า เอ๊ะ กูถ่ายไปน้อ เอ๊ะ มื้อ ยามมื้อเช้ากูกินน้ำหนึ่งแก้วแล้วยังน้อ เอ๊ะ กูกินข้าวเช้าแล้วยังน้อ อย่าลืม สาม นอแล้ว ต่อไปสินออิหยังแหน่ หวัดดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ